ดีพี่น้อง เด้อวันนี้มื้อนี้กินข้าวเด้อ
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคู่เบิดทุกคนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนนะพี่น้องพบกับเฮาคือเก่า บ่าวอุ้ย Channel เปิดภาพมากะ กินข้าวพี่น้องมาพี่น้องกินข้าวนำกันเบิดทุกคู่เบิดทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อนนะพี่น้อง กินกับ อันนี้ต้มปลานิลพี่น้องเลย อันนี้ ที่เขาทอดกุนเชียงพี่น้อง เต็มถ้วยอะไรเนี่ยอันนี้เป็นไก่ไก่ยัง
ไป เค เอฟ ซี
ไก่ เค เอฟ ซี พี่น้องมาพี่น้อง เจ้าคุณมันหิวเข่าวแห้งอยู่ <laughs> จะหิวเข่าวแห้งเลยน้องบ่พูดบ่จาอย่างกินอย่างเดียว มันติดมือพี่น้องต้อง ลูบเสียดายลูบเสียผม มาพี่น้องมา เอาอะไรให้ห่างหิวนะ
เอาหนังเบารถจ้ะขอสิกิน
<laughs> ต้มปลานิลมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่ต้มเอง
แซ่บกินเอง กินเองนั่งเองพอ กินเองกินเอง กุนเชียง กินน้ำมันนี่น้องเลยแล้วก็ไปกินน้ำมัน ไอ กินน้ำมันแล้วไอ รู้ว่าบริการสามสี่มื้อเลยพี่น้องกินน้ำ ลองกินของทอดลองเบิ่ง ยามเย็นก็ บ่ได้กินมาหลายมื้อ <coughs> ตั้งแต่ หลังปีใหม่พี่น้องเลย ตั้งแต่เช้า อืม
เราสั่ง
เก่าเต็มติบพี่น้องแล้วให้พี่น้อง
เราสั่งให้ลูกเราก่อน
ข้าวเหนียวขาวจั๊วะเลย ฮะ
เราสั่งให้ลูกเราบ่
อืม
บ่ทัน
มีผักเนาะ นี่อยู่ในสวนบริเก็บมาพี่น้อง สวนปลูกเอง
มีผักกิน เราไม่ผักกิน
อืม
มันจะผักไทย
นี่จะผักชีปลูก
ผักกาดไม่กัน
เนี่ยติดเข่าถึงโต๊ะ
อืม
นี่คือเอาติดเข่าถึงโต๊ะ ตัวกับเข่าโบราณ คือเข่าวางตาราง มื่อนี้วันหวยออกเด้อพี่น้องเลยวันที่หนึ่ง
ถ้าหนูถูกหนูจะเลี้ยงพี่ถ้าพี่ถูกพี่เลี้ยงหนูโอเคเหรอ
<laughs>
ถ้าไม่ถูกตัวใครตัวมัน
ไม่เคยถึงหรอก
ไม่รู้ มันจะไหนยังยังไม่เคยถูกหวยเนาะ
เท่าไรเนาะ ยังเคยชื่อกิน
แพง ไข่ เค เอฟ ซี
สามสี่ร้อยอยู่เนาะ
อืม
ติดปลาก่อน เอาไปผีกปลาด้วยนะเว้ยย่างปลาใหม่ ย่างปลาไว้ กินข้าวนำไป ย่างไปผีกปลานำ ย่างปลาใหม่ ย่างสเก็ตซ้ำ นะ อืมอิ่มไวว่ะ
กินก่อนเจ้า
อืมไปยับก่อนไปคูณไปแล้วพี่น้อง เนื้อมาใกล้ๆ
ต้นผักบัวจะมันคือออกอันเดียวตลอด
ฮะ
ต้นผักบัว
มันก็ต้องออก
คือว่าออกอันเดียวนะ
อืม มันจะเปรี้ยว
ฮะ สิบโมง ลงเลยเลย
หืม
กวนโทรศัพท์เครื่องกดรหัสเครื่อง
อืม
อีกมาหน่อยสองโตวันนี้ ที่หาเลือกเสือ เอาเสืออีกก็ได้แต่อุ่น ยังเหลือเงินอยู่ร้อยกว่าบาท โตก็แพงเนาะ
อืมมันกินตอนตอนแรงอีกพี่น้องเลยโอ้ตอนเย็น กินข้าวอิ่มนะ
โอ้เยอะแยะกินโลแล้วมันอีก
อิ่มเลย ปลาตัวหนึ่งเนี่ยพี่น้อง ได้กินอยู่สองมื้อกับสาวคูณสองคนพี่น้อง ไก่มื้อน่ะก็ได้กินอยู่สามมื้อพี่น้องไก่ตัวหนึ่ง
ย่างอยู่ในตู้
อ่าเพิ่นว่าย่างอยู่ในตู้
ในตู้
เอาเข้าตู้เย็นพี่น้องเอ้ยก็มาอุ่นกินบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง กับข้าวเก่านี่กินได้ฮอด สองมื้อพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องสิขอตัวจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ยกดติดตามเนี่ย เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปไปแล้วพี่น้องสบายดีแล้วสวัสดีพี่น้องไปแล้ว